สวัสดีค่ะเป็นกวินจาก Kalimba Club นะคะ วันนี้มาสอนเพลงลม EP สุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเรื่องราวดีๆจาก Kalimba Club ค่ะนี้เรามีกลุ่ม Facebook นะคะสำหรับพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของคาลิมบาถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากพูดคุยกับเรานะคะ สามารถกดขอเข้าร่วมกลุ่มได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปเลยนะคะทุกคน ในวันนี้กวินก็จะมาสอนทุกคนเล่นเพลงลม EP สุดท้ายแล้วนะคะ Ep.3 ท่อนฮุกนั่นเอง อธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนเนาะสำหรับเพลงนี้นะคะก็คือมันจะมีท่อน 1 ท่อน 2 ท่อน 3 นะคะ ก็คือท่อน 3 เนี่ยจะเป็นท่อนฮุก แต่ว่าท่อน 1 ท่อน 2 เนี่ยก็จะเล่นลักษณะคล้ายๆกันเลย อาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะคะ ในบางเรื่องของช่วงเสียงเนี่ยเพื่อให้มีความแตกต่างกันระหว่างท่อนเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้ดู EP 1 EP 2 นะคะ ก็กดเข้าไปดูได้เลยด้านบนนี้นะคะกวินแปะลิงก์คลิปแนะนำไว้ให้ กดเข้าไปดูก่อนได้เลยนะคะวันนี้กวินก็ยังอยู่กับเจ้าคาลิมบ้าตัวเดิมนะ น้องอุ้งเท้าแมวนะคะ VBH Nova Series นะคะ ยังอยู่กับเจ้าคาลิมบ้าตัวนี้ ถ้าใครสนใจเจ้าคาลิมบ้าตัวนี้นะคะ กดเข้าไปดูรีวิวได้นะคะ รีวิว VBH Nova Series ทุกตัวเลยกวินก็จะแปะลิงก์ไว้ให้บนนี้เหมือนกันนะคะ แล้วถ้าใครที่ไปดูแล้วชื่นชอบนะคะ อยากเป็นเจ้าของเจ้าอุ้งเท้าแมวน่ารักตัวนี้นะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าสั่งซื้อเจ้าอุ้งเท้าเหมียวนะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ได้ที่ลิงก์ Facebook ที่อยู่ใต้คลิปที่ขึ้นตรงนี้เลยนะ และถ้าใครที่ดูคลิปเพลงลมควินนะคะ ชอบวิธีการเล่นของควินอยากได้โน้ตเพลงลมเพลงนี้นะ ก็สามารถขอเข้ามาได้ที่ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะ ว่าวันนี้ควินจะมีเทคนิคแล้วก็มีอะไรแปลกๆมาสอน ไปรับชมกันเลย สำหรับเพลงลมในท่อนที่ 3 หรือว่าท่อนฮุกเนี่ยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ท่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละท่อนเนี่ยเล่นยังไง ไปทีละท่อนก่อนเนาะเริ่มจากท่อนแรกนะคะ วิธีเล่นท่อนนี้ก็คือเราจะเล่น A นะคู่กับคอร์ด Arpeggio F major นะคะ วิธีเล่นก็คือ A คู่ F ก่อนนะ A C A C แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปก็คือ เล่น พร้อมเล่น เล่นท่อนนี้พร้อมกับคอร์ด E minor Arpeggio เนาะโดยการเล่น G E แล้วก็ G พร้อม E นะคะ G B G B แบบนี้แล้ว แบบนี้แล้วก็พอเล่นคล่องแล้วนะคะ ก็เอามาเล่นให้มันเป็นจังหวะมากขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะคะ ท่อนหนึ่ง ทีนี้พอคล่องท่อนนี้แล้วไปท่อนต่อไปที่สอง ท่อนที่สองนะคะ วิธีเล่นท่อนนี้ก็คือเล่นคู่3คู่3อะเล่นคู่ E ก่อนนะ แต่ทีนี้ถ้าใครยังไม่คล่องอะยังไม่ต้องเล่นคู่8ก็ได้นะคะ หรือที่เล่นคู่กันก็อาจจะเล่นตัวเดียวก่อนก็ได้ หรือว่าเล่นคู่แบบนี้ก็ได้ เนาะ เดี๋ยวกวินพูดในกรณีกว้างๆเลยก็คือเล่นคู่ก่อน ก็คือใครไม่ถนัดก็เล่นให้เล่นตัว E ตัวนี้นะ ตัวเดียว ถ้าใครที่คล่องแล้วก็เล่นตัว E ตัวนี้เพิ่มเข้าไป E G แล้วก็ D นะคะ พร้อมกับ Arpeggio D minor แบบนี้คู่ D F A แล้วก็ C แล้วก็คู่ D F แล้วก็ E แล้วก็ G คู่กับ C minor C major arpeggio นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราลองมาทำท่อนนี้พร้อมกันดูช้าๆนะคะ ต่อไปท่อนที่3นะคะ ท่อนที่3จะเล่นคล้ายท่อนแรกเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่าท่อนที่3เนี่ยจะเล่นได้2กรณีนะ เราสามารถเล่นแบบนี้ก็ได้ด้วย มันแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนเนาะแต่ถ้าสมมติแบบบางทีเล่นเร็วๆอย่างเงี้ยเราแบบจะพลาดก็เล่นแค่ ก็ได้หรือจะเล่น แบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ feel แล้วแต่ mood ตอนนั้นที่เล่นเนาะ เล่นได้ทั้งสองอย่างเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นท่อนนี้นะคะก็คือคล้ายกับที่สอนไปเลยในท่อนแรกเนาะก็เริ่มจาก A คู่ F ก่อนนะ A C A C แล้วก็ G E แล้วก็ G คู่ E นะคะ G B G B ท่อนที่4ท่อนสุดท้ายแล้ว วิธีเล่นก็คือ เริ่มจากตัว G สูงก่อนนะ G แล้วก็ D คู่ D F A C แล้วก็ คู่ D F แล้วก็ E แล้วก็ G คู่กับ G major arpeggio นะคะ คู่ G ก่อน D D B แล้วก็ กรีด G major แบบนี้ทีนี้พอใครนะคะที่แบบว่าพอมันเล่นถึงท่อนฮุกแล้วเนี่ยเพลงนี้มันจะเป็นเหมือนแบบ ฟอร์มมันก็คือจะถ้าตีง่ายคือ A A B แล้วก็มา A อีกรอบนึงเนาะแล้วก็จบมันเป็นเหมือน ternary form นะคะ ง่ายๆก็คือให้ทุกคนเนี่ยเล่นมาจนถึงท่อนฮุกแล้วก็เอาดึงท่อนที่2อ่ะวนกลับมาเล่นใหม่ก็โอเคเป็นอันจบเพลงละก็คือตัวเมโลดี้มันไม่ได้มีอะไรมากมายซับซ้อนแต่ว่าที่มันดูเปลี่ยนไปก็คือคำที่มันใช้ประกอบกับเมโลดี้นั่นเองนะคะหรือเนื้อร้องนั่นแหละ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าทุกคนเล่นคล่องทั้ง3ท่อนนี้แล้วอ่ะอยากเล่นทั้งเพลงก็คือให้เอาวนกลับมาเล่นอย่างเงี้ยค่ะซ้ำไปซ้ำมาอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะได้ครบจบ1เพลง เราจะลองมาทำ4ท่อนที่เรียนเมื่อกี้พร้อมกันดูช้าๆนะคะ เป็นไงกันบ้าง คะ ชอบกันไหมสำหรับเทคนิคใหม่ๆวันนี้เพลงนี้ก็จะเน้นเป็น Arpeggio คอร์ดหน่อยเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากเล่นทั้งเพลงได้เลยนะคะกวินก็แนะนำว่าให้ทุกคนนะเอากลับมาเล่นวนซ้ำๆนะคะอีกรอบนึงก็คืออาจจะเอาเล่นไปแล้ว3ท่อนแล้วก็เอาท่อนที่2เนี่ยกลับมาเล่นใหม่เนาะมันก็จะจบเพลงพอดีนะคะสำหรับเพลงลม1เพลงเต็มๆถ้าใครเล่น3ท่อนได้แล้วนะฝึกจนคล่องแล้วเอากลับมาวนเล่นซ้ำนะคะและถ้าใครที่สามารถเล่นได้แล้วเนี่ยยังไงเนี่ยก็อัดคลิปตัวเองลงแล้วก็เอาไปพูดคุยกันในกลุ่มลิงก์ของคาลิมบาที่เรามีพูดคุยเอาไปโชว์ได้เลยนะคะเดี๋ยวกวินจะไปรอติดตามชมเนาะ และเดี๋ยว EP และเดี๋ยว สัปดาห์หน้านะคะกวินจะมาสอนทุกคนเล่นเพลงอะไรเนี่ยทุกคนรอลุ้นกันนะกวินจะอุบไว้ยังไม่บอกนะคะและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย